สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสทุกความเคลื่อนไหวของโลก สอง ล้อ ทั้งมอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุดรีวิวแบบจัดเต็มและเรื่องราวที่คนรักมอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาด ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เรามาพร้อมกับอีกหนึ่งสุดยอดแห่งนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นที่สุดขององค์การขับขี่สายทัวริ่งระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย กับการเปิดตัวของ Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์ไซค์ที่ถูกยกให้เป็นราชาแห่งทัวริงไบค์จากค่าย Honda ที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะและดีไซน์ที่เหนือกาลเวลา Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดของตระกูล Goldwing ในรอบหลายปีโดยเฉพาะในเรื่องของระบบขับเคลื่อน K Drive ที่เป็นหัวใจหลักของรุ่นนี้ ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะ K Drive คือระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรของ Honda เพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวล แม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Goldwing ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นตัวถังขนาดใหญ่เส้นสายที่หรูหราและความสง่างามของแฟริงด้านหน้า แต่ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือความทันสมัยของเส้นสายที่ถูกปรับให้ดูเฉียบคมขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ลุคอนาคตพร้อมระบบ Adaptive Headlight ที่สามารถปรับมุมของแสงตามองศาการเลี้ยวอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นชัดว่าทาง Honda ให้ความสำคัญกับอากาศพลศาสตร์มากขึ้น มีการออกแบบแฟริงให้ช่วยรีดลมได้ดีขึ้น ลดแรงต้านและเสียงลมขณะขับขี่บนความเร็วสูง ส่วนท้ายของรถออกแบบให้ดูเบาขึ้น พร้อมระบบท่อไอเสียคู่ใหม่ที่ให้เสียงนุ่มแต่ทรงพลัง สมกับเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ Flat Six หก สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดระบบ K-Drive Hybrid ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานระหว่างพลังงานเชื้อเพลิงและพลังงานไฟฟ้าอย่างลงตัว ระบบนี้จะช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต้นและกลาง ทำให้การออกตัวนุ่มแต่แรงขณะเดียวกันยังช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษได้ดีกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ K-Drive ยังมาพร้อมระบบ Smart Shift Transmission เกียร์อัตโนมัติแบบ ดี ซี ที รุ่นใหม่ที่สามารถปรับการตอบสนองตามสไตล์การขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดคือ Comfort Touring Sport และ Eco ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับทั้งการตอบสนองของเกียร์ ระบบกันสะเทือนและการช่วยเบรกอัตโนมัติให้เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Intelligent Cruise Assist ที่เป็นการรวมกันของ Cruise Control และระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ด้านหน้า ซึ่งสามารถตรวจจับระยะห่างจากรถคันหน้าและปรับความเร็วให้อัตโนมัติ รวมถึงระบบ Auto Balance ที่ช่วยรักษาสมดุลของรถเมื่อขับขี่ช้าๆ หรือในสภาพการจราจรติดขัดเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยกระดับความสบายในการขับขี่แบบสุดๆ ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าหลังเป็นแบบ Semi Active Suspension ที่ปรับแรงหนืดแบบอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า ช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมทั้งในทางตรงและโค้ง นอกจากนี้ยังสามารถปรับความสูงของเบาะและการตั้งค่าช่วงล่างผ่านหน้าจอได้อีกด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่แฟนๆ Goldwing ต้องชอบแน่นอน ภายในคอนโซลกลางของ Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบจุดห้า นิ้วแบบ Full เอช ดี Touchscreen รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์ที่อัปเดตเส้นทางผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทันที พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พูดคุยกับ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวของ Honda ได้เช่นสั่งเปิดเพลงนำทางหรือตรวจสอบสภาพรถ ระบบเสียงยังคงเป็นลำโพงพรีเมียมจาก Bose Surround Sound แบบ หก จุดที่ให้เสียงรอบทิศทางชัดเจนทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน มาพร้อมระบบปรับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วรถ เพื่อให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์เสียงดนตรีที่คมชัดไม่ว่าจะขับบนถนนแบบไหน ในส่วนของเบาะนั่งนั้น Honda ได้ออกแบบใหม่ให้โอบกระชับและนุ่มขึ้น ใช้วัสดุหนังแท้ผสมไมโครไฟเบอร์ ระบายอากาศได้ดีพร้อมระบบทำความร้อนและระบายความร้อนในตัว เหมาะกับทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบนวดในเบาะสำหรับผู้ขี่และผู้ซ้อน เรียกว่าเป็นการเดินทางที่หรูหราระดับรถยนต์เลยทีเดียว ช่องเก็บของก็จัดเต็มมีทั้งกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ หกสิบ ลิตรที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ สอง ใบ พร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้า และกล่องข้างสองฝั่งที่เพิ่มพื้นที่จัดเก็บอีกกว่า หนึ่งร้อย ลิตรเรียกว่าเหมาะกับสายทัวร์ที่ต้องการเดินทางใกล้หลายวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสัมภาระ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Smart Shield ที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบครบวงจร เช่นระบบ เอ บี เอส Cornering Traction Control สอง ระดับ Hill Start Assist และระบบตรวจจับจุดอับสายตารวมถึงระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหน้าแบบอัตโนมัติ สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากทุกรุ่นก่อนหน้า คือการติดตั้งระบบ Parking Assist ที่สามารถถอยหลังและเคลื่อนตัวช้าๆ ด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเหมาะมากสำหรับผู้ขี่ที่ต้องจอดในพื้นที่จำกัด อีกทั้งยังมีระบบ Reverse Mode ที่ช่วยให้การถอยหลังง่ายและปลอดภัยกว่าที่เคย มาดูในส่วนขององค์การออกแบบล้อและยาง ล้อหน้าเป็นขนาด สิบแปด นิ้วส่วนล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้วใช้ยางแบบ Touring Compound ที่ให้การยึดเกาะดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน ดิสเบรกหน้าแบบคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว สามร้อยสิบหก มิลลิเมตร ช่วยให้การเบรกมั่นใจทุกจังหวะ Honda ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ อย่างระบบ Keyless Smart Entry ที่สามารถเปิดรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ และระบบ Start Stop Engine ที่ช่วยประหยัดพลังงานขณะรถติด รวมถึงระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตโนมัติ สำหรับคนที่ชอบการปรับแต่ง Honda มีแพ็กเกจเสริมให้เลือกมากมาย เช่นชุดแต่ง Chrome Package Touring Package และ Comfort Plus Package ที่เพิ่มอุปกรณ์เสริมระดับพรีเมียมอย่างที่พักเท้าไฟฟ้า ระบบควบคุมความร้อนมือจับและกล้องมองหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้มาถึงช่วงที่หลายคนรอนั่นคือราคาของ Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Standard และจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น Touring K Drive Plus ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบทุกฟังก์ชัน ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับระดับของเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้รับ Honda ยังมีการรับประกันตัวรถนานถึง สาม ปีหรือ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศและสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบ K-Drive ผ่านศูนย์บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลารับประกัน โดยรวมแล้ว Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับคำว่า มอเตอร์ไซค์ทัวริ่ง ไปอีกขั้นมันไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์สำหรับการเดินทางไกล แต่เป็นยานยนต์อัจฉริยะที่รวมความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นสายทัวร์หรือสายหรู รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกด้าน เสียงเครื่องยนต์ หก สูบยังคงเป็นเอกลักษณ์เสียงเดินเบานุ่ม แต่เมื่อเปิดคันเร่งแรงบิดมาเต็ม เสียงกังวานของบ็อกเซอร์ก็ยังสะท้อนให้รู้ว่านี่คือโกลด์วิงของแท้ในตำนาน และเมื่อบวกกับระบบ K-Drive Hybrid มันกลายเป็นความลงตัวระหว่างความหรูและความแรงที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ระดับพรีเมียมสำหรับเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยหรือข้ามประเทศ บอกเลยว่า Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ทั้งในเรื่องความสบายความหรูความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือคู่แข่ง ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับ Goldwing K Drive สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ชอบดีไซน์ใหม่คิดว่าราคาคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้หรือเปล่า แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อรับชมรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับสองล้อที่พร้อมจะพาเราออกเดินทางไปด้วยกันตลอดทางครับ